กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่เกม TarisLand นะครับนะวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครที่เล่นนะครับนะเรียกว่า ผมเล่นเป็นทางไหนมันก็ไม่มีทาง <laughs> มันก็ไม่มีกี่ทางแล้ว Necro ครับ Necro Phantom นะครับไม่ใช่ Phantom Necro ใช่ไหมมันชื่อ Phantom Necro ใช่ปะนะครับหรือจริงๆผมเรียกว่ามือปืนนะครับทำไมถึงเรียกว่ามือปืนก็ skill หลักเรามันจะมีไออันนี้ครับเป็น magazine ในการ reload ปืนนะครับนะ ประมาณนี้ไม่มีนะครับ status หลักที่จะใช้ก็คือค่า combo กับค่า cooldown ครับที่ผมอัพเยอะๆสุดนะ omni ผมไม่ค่อยมีนะครับนะรองลงมาก็คงจะเป็น INT ตามที่มันบอกครับนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะอัพ combo กับ cooldown เป็นหลักนะครับนะก็มีเหตุผลของมันอยู่นะครับนะ skill ไม่มีอะไรมากครับนะ ไปดูที่ talent นะครับ skill มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วแต่ talent มันต่างหากนะครับนะ อันแรกนะครับ ทำให้ .22 อันนี้คือเวอร์ชัน.22นะครับหรือว่า Soul Arrow ปกตินะครับนะ.22 ของเรานะครับมายิงออกไป 5 ครั้งปุ๊บนะครับมาก็จะ reload 1กระสุนให้เราแถมครั้งถัดไปก็จะแรงขึ้น 70% แค่นั้นเองนะครับนะอันนี้นะครับนะก็คือเพิ่ม combo rate นะครับ 3% นะครับ อัพเต็มนะ มันก็จะคล้ายกับอันนี้ครับ Talent Core หลักก็คือเพิ่ม combo rate 5% ก็รวมอัน 2 อันไป 8% แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับนะ อันนี้เมื่อมีผีอยู่ข้างๆหรือไอ้มือปืนสำรองร่างเงาของเราเนี่ยนะครับนะก็จะทำให้ skill reload กระสุนหรือว่า Soul Tap ของเรานะครับแรงขึ้น 90% ไม่รู้ว่าแรงด้วยตาหรือแรงด้วยจิตใจนะครับสัมผัสไม่ได้เลยนะครับนะแต่อัพไว้ก่อนนะครับนะ อันนี้นะครับนะ skill reload กระสุน Soul Tap ของเราก็จะมีโอกาส 12% ทำให้ skill ไอโซเออร์กรีไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าครับนะมีโอกาสไม่ใช้คอร์สแถมยังบวกลูกกระสุนปืนให้เราอีกด้วยนะครับนะ อันนี้ก็ทำให้skill นี้แรงขึ้นแค่นั้นเองนะครับนะมันเล่นคู่กันนะครับนะก็ดีไม่อัพก็ได้ครับนะมันก็จะเบาลงก็แค่นั้นเองเอาไปอัพค่าอื่นก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะครับนะแต่ผมอัพไว้เพราะมันแรงขึ้น 10% แหละ ถัดไปนะครับนะอันนี้นะครับนะจริงๆควรจะรีวิวอันนี้ก็ได้นะครับนะไหนๆก็ผ่านๆแล้วเอาอันนี้ก่อนนะครับ core นะครับเป็น core skill ของเราเอ้ย core talent นะครับนะทำให้ Soul Arrow มีโอกาส 30% ที่จะอัปเกรดเป็นSoul Arrow Plus หรือว่า.22 จะอัปเกรดเป็น.44 นะครับนะ เรียกว่าแรงขึ้นนะครับนะ แล้วก็ถ้าเรามีค่า combo ของเราที่ตรงมาตรฐานเขานะครับตรงเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้มันจะมีโอกาสรีลูกกระสุนให้เราด้วยนะครับนะ เฉพาะตอนที่เป็น Soul .44 นะครับนะเฉพาะตอนที่เป็น.44นะครับ อย่าลืมตรงนี้ อันนี้นะครับมาอัพไปเพื่อจะทำให้.22และ.44ของเราแรงขึ้น 13% นะครับมันคือ skill เดียวกันแหละแต่มันแรง มันทำให้แรงทั้งคู่นะครับมาเป็นเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองครับเรียกว่าใส่ดินปืนเข้าไปเพิ่มความแรง อันนี้.357ของเรานะครับ ก็จะเพิ่ม ระยะเวลาของ สปิริตหรือว่าผีของเราอ่ะขึ้นอีก1วินะครับแต่ถ้าอัพ1ขั้นก็ จะเพิ่ม 0.5 วินะครับ stack ได้สูงสุด 30 ครั้ง จะทำงานหลังจากที่ไล่ผีออกไปก่อนแล้วค่อยทำงานนะครับนะ ประมาณนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมคิดว่าน่าจะไล่ผีออกไปก่อนแล้วค่อยยิง.357ไปนะครับนะแล้วมันจะเก็บ stack ให้ครบ3ครั้งเดี๋ยวไล่ผีครั้งถัดไปมันก็จะทำงานทำให้ผีเราอยู่ ยืนยงขึ้น อันนี้ Soul Tap นะครับทำ damage เพิ่มขึ้น 13% นะครับก็ว่าไป 13.5 อะไรไม่รู้ปัดขึ้นหรือเปล่าเกมนี้ <laughs> แล้วก็ลดระยะเวลาการ reload ให้เร็วขึ้นเอาง่ายๆว่า Soul Tap ของเราที่เป็น skill ในการ reload กระสุนของเราเนี่ยจะโหลดเร็วขึ้นแค่นั้นเองนะครับอัพไว้ นะครับก็ดีนะครับอันนี้เท่าที่ผมอัพเล่นนะ ของคนอื่นไม่รู้เป็นยังไงก็แล้วแต่บุคคลไปนะครับนะ อันนี้ครับ Soul Arrow นะครับ.22นะครับนะ Soul Bone Spirit นะครับ.357ของเรานะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งของ Bone Spirit นะครับนะ แต่ขอไม่พูดถึงเพราะไม่ได้อัพนะครับนะ เมื่อ stack ครบ30ครั้งคือใช้อันไหนก็ได้นะครับใน2ทางเลือกก็ไม่ว่าจะเป็น Soul Arrow นะครับหรือ Soul Bone Spirit นะครับใช้ครบ10ครั้งอ่ะทั้ง2อันนะครับนะมันก็ครั้งถัดไปมันก็จะแรงขึ้นนะครับแต่คุณจะเลือกว่า skill ไหนแรงขึ้นก็ไม่รู้แล้วแต่จังหวะ คนกดนะครับแต่ ไม่เขาเรียกว่าไม่สังเกตหรอกครับว่ามันจะแรงตอนไหนปล่อยมันแรงของมันไปเองครับผมเล่นผมก็ไม่สังเกตแต่อัพไว้แค่นั้นแหละมันครบ10แล้วมันก็แค่แรงขึ้นมาจึ้งนึง แค่นั้นเอง.357ของเรานะครับแรงขึ้น 21% นะครับแล้วก็ผีก็แรงขึ้นอีก 21% เหมือนกันเพราะมัน skill เดียวกันมันคล้ายๆอันนี้เลยนะครับนะ อันขวาไม่ขอพูดครับทำให้ Soul Tap แรงขึ้น 6% ถ้ามีค่า Omni ตามเกณฑ์ที่กำหนดด้วยนะครับผมไม่ได้อัพไว้มันก็จะเป็นไม่ขึ้นครับก็แทบไม่ได้ทำงานนะครับแต่ในอนาคตมันก็คงจะมี Omni พอนะครับนะแต่มันอาจจะพอแค่ขั้นแรกนะครับนะเอาง่ายแค่ skill reload แรงขึ้นจิ๊ดนึง อันนี้นะครับนะทำให้ Soul Blade นะครับมีโอกาส ทำให้อย่าเรียกว่า Soul Blade มันไม่ถูกครับ Quick Reload reload เร็วนะครับมาโอกาสถ้าไอ้ reload เร็วทำให้ reload ปกติ re cooldown 100% อิงจาก cooldown ที่เรามีอยู่นะครับนะ ก็ตอนนี้ผมมี cooldown ที่ 13% มันก็จะมีโอกาส 13% ที่จะ re cooldown ของ Soul Tap แค่นั้นเองนะครับนะ นอกจากนี้ครับค่า cooldown ถึงกำหนดที่มันเกณฑ์กำหนดมันก็จะทำให้หลังจากไล่ Soul Blade ไปแล้วนะครับนะ ผีของเราหรืออีก skill ของสาย ผีเนี่ยไอสายโซ Bone Spear Spirit เนี่ยครับนะ Bone Spirit เนี่ย อีกสายหนึ่งอ่ะมันจะโจมตีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง เรียกว่าง่ายว่าถ้าผีเราโจมตี 5 ครั้ง มันก็จะเพิ่มอันเนี้ยมา 1 ก็กลายเป็น 6 ครั้งนะครับนะสูงสุดที่บวก 4 ครั้ง นะประมาณนี้ อันนี้นะครับทุกๆกระสุน15 นัดนะครับมาที่ใช้ไปนะครับมาปอกกระสุนที่ยิงหัวกระสุนออกไปแล้วเนี่ยวิววิวนะครับนะ มันก็จะเพิ่ม damage combo ให้เราอีก 45% เป็นเวลา 10 วินะครับนะคือปอกกระสุนเอามาใช้งานต่อ <laughs> อันนี้ทำให้ Soul Tap combo นะครับ cooldown มีโอกาสลด cooldown หรือยังไงไม่รู้แหละนะครับนะแต่ผมก็ไม่สังเกตว่ามันจะใช้ตอนไหนเหมือนกันกดใช้ไปแค่นั้นครับอัพไว้ก็ได้ แต่พอหลังๆมันอาจจะ cooldown มันน้อยลงก็อาจจะไม่ได้ใช้อาจจะไว้รีครับ แต่ตอนนี้ใส่ไว้ก่อนนะครับมันคงมีข้อดีของมันแหละ <laughs> ผมก็ไม่สังเกตว่ามันทำงานตอนไหนเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็บวก combo damage มีแค่นี้เองนะครับนะ หินนะครับหินไม่มีอะไรมากนะครับเอาผมไล่จาก core หลักแล้วกัน core หลักก่อน main core ก็คือไอ้ skill Echo ของเราเนี่ยไอ้ stack เนี้ยมันจะโผล่ขึ้นมาทุก 30 ครั้ง ไม่รู้ว่ามันอภินิหารโผล่มายังไง แต่มันมีโอกาสแค่ 30% ที่มันจะ พัฒนาเก็บ stack ของตัวเองเหมือนสะสมพลังของตัวเองครับแต่ 30% นะติดมั่งไม่ติดมั่งก็แล้วแต่มันติดอยู่แล้วแหละเพราะมันอยู่ของมันอยู่ประมาณ 30 วินะครับเดี๋ยวมันก็ติดของมันเองอ่ะมันขึ้นของมันเอง อารมณ์มันขึ้นเองมันขึ้นแล้วแต่อารมณ์โดยแท้เลยแหละนะครับนะก็จะให้ status ของเราก็คือ combo คลิอะไรที่มันบวกครับมันจะบวกโง่ๆให้เราเลยนะครับนะเรียกว่า status แถวๆนี้ของเรามันจะขึ้นตามสายของเราเลยนะครับบวกโง่ๆทื่อๆเลยนะครับให้เราประมาณ 500 แต้มนะครับตามที่มันเขียนไว้เป็นเวลา 6 วินาทีนะครับนะ ใน node ที่ 2 อันนี้ก็คือมันจะเพิ่มเวลามาให้เป็น อีก 1 วินาที แล้วก็บวก damage อะไรของมัน combo ค damage อะไรของมันไปนั่นแหละนะครับนะ แค่นั้นเอง อันที่2นะครับนะอันนี้ไม่ใช่อันที่3แล้วสินะครับอาจจะเพิ่ม status เพิ่มขึ้นนะครับนะแล้วก็ add ความเร็วในการวิ่งแค่นั้นเอง อันสุดท้ายครับเพิ่ม หลอดเหลืองนะครับหลอดไอใช้ skill เนี้ยนะครับนะขึ้นมาแล้วก็ทำให้ รีเลือดนะครับนะขึ้นมาด้วยนะครับมา 2%เป็นเวลา 5 วินะครับ ก็สูงสุดประมาณ 10%นะครับนะแต่ว่า 30% นะโอกาส 30% นะมันก็ชีวิตยังมีโอกาส <laughs> โอกาสมาเสมอนะครับประมาณนี้ ส่วนการอัพ node ก็ไม่มีอะไรครับเน้นไปทาง combo นะครับนะในแบบผมนะ combo รี cooldown แล้วก็ ตามที่เห็นสมควรตาม status ที่มันแนะนำอะครับนะแต่ว่าช่วงแรกผมก็คงเน้นเป็นทาง node ที่มันมีใส่นมอัดเม็ดได้ก่อนนะครับนะประมาณนี้ใส่นมอัดเม็ดให้ได้นะครับนะส่วนการเลือกนมอัดเม็ดก็เกณฑ์ของผมก็คือต้องมี node อย่างน้อยๆโผล่ขึ้นมาเป็น base status ก่อนที่เหลือไปสุ่มหาอีก node หนึ่งนะครับนะ พอได้ครบ2 node แล้วอันต่อไปที่จะหวังก็คือ บวก emblem skill หรือคือบวก ความแรงของไอตัวหินมันเองนะครับอีก1เลเวลนั่นเองนะครับนะคุณจะเห็นได้ว่าหินเลเวล10แล้วมีบวก1ข้างหลังด้วยเห็นไหมมันก็จะทำให้ไอตัว ไอหินเนี่ยเหมือนเลเวล11นั่นเองก็แค่นั้นแต่หลักๆก็คือหาไอตัวทำให้ node ของเราบวกอีก 50% นะครับนะซึ่งการที่ node 50% ชนกับ 50% มันก็จะเป็น 100% นะครับนะอันนี้เป็น ควรถ้าใครโชคดีหามันชนกันได้ก็ถือเป็นเรื่องดีครับ แต่สิ่งที่มันทำได้ผมว่าแค่ <laughs> มันจะเป็นเฉพาะ node ตรงกลางแค่นั้นแหละเพราะมันเป็นจุด position จุดยุทธศาสตร์สุดแล้วตรงกลางที่มันจะทำได้นะที่มันจะชนกันได้นะครับตรงนี้แค่นั้นเองเพราะตรงนี้ดูแล้วไม่น่าจะชน 50% ได้หรอกไม่มีทางเลยนะครับนะ ประมาณนี้ การเล่นก็ไม่มีอะไรมากครับนะ ผม เริ่มแรกนะครับนะ reload กระสุนก่อนปื๊ด แบบนี้นะครับนะถ้าติดอันนี้ด้วยก็กดไปปุ๊บก็จะขึ้นมาให้อีก1แต้มนะครับนะ เห็นไหมเรียบร้อยตอนนี้ผมมีอยู่รังเพลิงไม่ใช่รังเพลิงเลยมีกระสุนอยู่ใน magazine 4กระสุนแล้วถ้าผมไล่ Soul Blade หรือว่า Quick Reload นะครับนะ ก็จะกลายเป็น9เพราะ Quick Reload มันจะให้กระสุนเรามาประมาณ5นัดนะครับนะ ไล่ skill 3เรียก Specter ออกมาหรือจะยิงต่อเอาจุด357ยิงต่อ ปิ้ว อันนี้จุด357ยิงต่อไปนะครับ reload ขึ้นนะครับนะ reload stack ครบ2ยิงจุด22แบบธรรมดา นะครับนะถ้าโชคดีหน่อยมันก็อัปเกรดตัวมันเองเป็นจุด44แต่ว่าแค่1นัดแต่ถ้าคุณทำ ใช้ skill 6เพื่ออัปเกรดไอจุด22คุณกลายเป็นจุด44
44 Magnum, the most powerful handgun.
นะครับแล้วก็ยิงต่อไป เพื่อเพิ่มความแรงมันคือ skill burst นะครับนะ ถ้าเห็นไหมมันจะได้ talent ของการเพิ่มลูกกระสุนมาให้ด้วยนะครับนะประมาณนี้ ประมาณนี้ loop มันก็จะประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากถ้า cooldown ดีๆกะเกณฑ์ดีๆหน่อยก็ยิงกันมันๆนะครับนะ ยิงไม่หยุดเลย นี่ครับยิงไปยิงไป แล้วก็โหลด reload นะครับแล้วยิงไปกระสุนไม่พอก็ quick reload ก็แล้วแต่ครับมันอยู่ที่จังหวะการเล่นนะครับนะ แล้วก็อันนี้กดไปนะครับ แล้วก็ไอ้ skill Soul Tap นะครับ ถ้ามันติดไอ้อันเนี้ยนะครับนะ มันสามารถไล่ซ้ำไปด้วยนะครับนะไล่ซ้ำ แล้วก็ช่วงจังหวะที่มัน cooldown เนี่ย เดี๋ยวผมรอก่อนรอให้มัน cooldown เสร็จก่อน มันจะเห็นภาพกว่านี้ไหม โอเคกดไปก่อน เคลียร์กระสุนเคลียร์กระสุน อันนี้กดไปปุ๊บแล้วไล่นะครับ ตามด้วย Soul Tap ถ้ามันติดสีทองมันจะไล่ต่อทันทีนะครับนะ มันจะมีจังหวะแบบเหมือนมันจะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากดไล่ มันไม่เขาเรียกไง มันไม่คิด cooldown มันคิด cooldown แยกกันนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นตัวเร่ง damage ได้ดีนะครับนะ คงจะพูดหมดแล้วละมั้งนะคงไม่มีอะไรเท่าไหร่แล้ว หวังว่า ใครที่เข้ามาดูก็คงมีประโยชน์นะครับนะ ก็คงอาจจะไปประยุกต์กับสายอื่นด้วยก็ได้ครับ แค่อัพตาม status แล้วก็หา มันอาจจะประยุกต์ได้แค่ไอ stone นะไอหินนั่นนะครับนะประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้หวังว่าทุกท่านคงชอบนะก็ผมเชษทีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าชื่นชอบกด like subscribe หน่อยครับดูแลสุขภาพหนึ่งครับเรามาดูสะอาดเตือนผัดหมูเข้าไปเราไปไหนช่วงนี้อากาศร้อนสลับกับฝนไม่รู้ว่าจะตกไม่ตกนะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยครับเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผมเชษทีครับกราบสวัสดีครับ
Let me take you to my galaxy. Say goodbye to all your wars.